การที่คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบหลักเกณฑ์เงื่อนไขและก็วิธีการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับซึ่งตรงนี้มีการอนุมัติวงเงินทั้งสิ้น หกพันสองร้อยห้าสิบแปด ล้านบาทเศษนะครับซึ่งก็ มีผู้ที่อยู่ในข่ายนะครับที่จะได้รับการช่วยเหลือเนี่ย ประมาณ หนึ่งล้านสี่แสนหกพัน กว่าครัวเรือนในพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วก็จังหวัดอีกหกสิบหกจังหวัดตามหลักเกณฑ์แล้วก็เงื่อนไขจ่ายเงินช่วยเหลือ ที่เดี๋ยวผมจะชี้แจงเพิ่มเติมให้ทราบนะครับโดยให้ทางด้านกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเป็นหน่วยงานที่จะรับงบประมาณแล้วก็จ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยผ่านทางด้านธนาคารออมสินโดยให้เบิกจ่ายในงบเงินอุดหนุนลักษณะเงินอุดหนุนทั่วไปแล้วก็ให้สามารถที่จะถัวจ่ายข้ามจังหวัดได้ด้วยนะครับซึ่ง ในรายละเอียดนะครับทั้งนี้ก็สืบเนื่องจากการที่ประเทศไทยนะครับมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ส่งผลให้เกิดอุทกภัยน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็เกิดภัยพิบัติ ดังกล่าวนะครับทำให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตทรัพย์สินที่อยู่อาศัยรวมถึงพื้นที่การเกษตรทั้งในกรุงเทพมหานครและจังหวัดหกสิบจังหวัดซึ่งก็แบ่งออกเป็นอย่างนี้นะครับภาคเหนือจะมีจังหวัดที่ได้รับผลกระทบทั้งสิ้นสิบห้าจังหวัด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจำนวนสิบห้าจังหวัดภาคกลางจำนวนสิบแปดจังหวัดภาคตะวันออกจำนวนแปดจังหวัดแล้วก็ที่ภาคใต้จำนวนสิบจังหวัด นะครับ โดยเงินช่วยเหลือนะครับคร่าวๆก็คือจะอยู่เป็นตามระดับ ของการที่อยู่อาศัยมีพื้นที่น้ำท่วมขังติดต่อกัน กี่วันนะครับซึ่งก็จะมีอัตราตั้งแต่ ห้าพัน เจ็ดพัน บาทแล้วก็ เก้าพัน บาท สำหรับที่อยู่อาศัยประจำที่อยู่ในพื้นที่น้ำท่วมขังตั้งแต่หนึ่งวันแต่ไม่เกินเจ็ดวัน แล้วก็ทรัพย์สินได้รับความเสียหายหรือถูกน้ำท่วมขังเกินกว่าเจ็ดวันแต่ไม่เกินสามสิบวันนะครับจะได้รับเงินช่วยเหลือ ห้าพัน บาท สำหรับที่พักอาศัยอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมขังติดต่อกันเกินกว่าสามสิบวันแต่ไม่เกิน หกสิบวันจะได้รับเงินช่วยเหลือ เจ็ดพัน บาท ที่พักอาศัยอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมขังติดต่อกันเป็นระยะเวลาเกินหกสิบวันขึ้นไปจะได้รับเงินช่วยเหลือ เก้าพัน บาท สำหรับหลักเกณฑ์นะครับ จะเป็นกรณีที่ อย่างที่เรียนนะครับเกิดอุทกภัยที่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อที่อยู่อาศัยในช่วงฤดูฝนที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้ หกสิบห้า จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งกรณีน้ำท่วมโดยฉับพลัน น้ำไหลหลาก น้ำล้นตลิ่ง รวมถึงการระบายน้ำ จนส่งผลให้ มีผลกระทบไม่สามารถที่จะดำรงชีวิตได้นะครับ ลักษณะที่อยู่อาศัยประจำก็หมายถึงจะต้องเป็นลักษณะเกณฑ์ดังกรณีดังต่อไปนี้นะครับ กรณีแรกก็คือจะต้องเป็นที่อยู่อาศัยที่มีทะเบียนบ้าน กรณีที่สองคือถ้าเป็นบ้านเช่านะครับ ผู้เช่าก็จะเป็นผู้ได้รับเงินช่วยเหลือ ในกรณีที่สามก็คือหากที่เป็นที่อยู่อาศัยอื่นๆ ซึ่งประสบภัยนะครับ ที่ไม่ได้อยู่ในกรณีสองกรณีแรกนี้ แต่ทั้งนี้จะไม่รวมถึงบ้านพักที่หน่วยงานราชการจัดให้ สำหรับเงื่อนไขการจ่ายเงินช่วยเหลือ ก็จะต้องเป็นบ้านที่อยู่อาศัยประจำในพื้นที่ที่ได้รับประกาศเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัย และก็อยู่ในพื้นที่ที่ เรียกว่า เขตการให้ความช่วยเหลือผู้ผู้ประสบ ภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน ในกรณีที่สองก็คือกรณีที่ประสบภัยหลายครั้งนะครับ ก็ให้ได้ความช่วยเหลือเพียงครั้งเดียว สำหรับหลักฐานในการขอรับการช่วยเหลือนะครับ จะมีสามส่วนหลักๆนะครับ ก็คือบัตรประจำตัวประชาชนและหลักฐานอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้ หนึ่ง คือสำเนาทะเบียนบ้าน กรณีเป็นบ้านพักอาศัยที่มีทะเบียนบ้าน สอง คือจะต้องมีสัญญาเช่าบ้าน หรือหนังสือรับรองการเช่าจากอปท.ในกรณีที่เป็นบ้านเช่า ในกรณีที่สาม คือกรณีที่เป็นที่อยู่อาศัยอื่น ก็ให้ทางกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้บริหารท้องถิ่น รวมกับผู้นำชุมชนดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง แล้วก็ลงนามรับรองร่วมกันอย่างน้อย สองในสาม การจ่ายเงินนะครับ ก็จะเป็นธนาคารออมสินที่จะจ่ายเงินให้แก่ผู้ประสบภัยที่มีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือโดยตรง โดยการโอนเงินเข้าบัญชีผ่านระบบพร้อมเพย์นะครับ วันนี้ก็ได้มีการอนุมัติเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ย้ำอีกครั้งก็คือจำนวนเงินทั้งสิ้น หกพันสองร้อยห้าสิบแปดจุดห้าสี่ ล้านบาทนะครับ ในเบื้องต้นเงินช่วยเหลือผู้ประสบผู้ประสบอุทกภัยก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านสี่หมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบ ครัวเรือนในพื้นที่กรุงเทพมหานครและจังหวัด หกสิบหก จังหวัด